ลูกทุ่งเป็นยังไงคะ
ครับ
โซ่
วันนี้ก็ เป็นอีกปีที่ ได้รับเกียรติให้ได้รับรางวัลนะครับในฐานะผู้ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง โดยเฉพาะกับปีนี้ก็ได้รางวัลผู้ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับจากเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานนะครับ จริงๆแล้วพวกครูในฐานะ คนเขียนเพลงเนี่ย เราอยากใช้คำว่าเรารู้สึกขอบคุณภาษาไทยมากกว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ ลงมือทำงานก็คือ เรา เรามีครูที่ยิ่งใหญ่ก็คือภาษาไทย แล้วพวกเราก็ได้ใช้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ครูได้รับรางวัล ก็จึงมีความรู้สึกเหมือนตัวเองได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์
ค่ะ
ตัวแทนของ อ่าพี่น้องร่วมวิชาชีพเดียวกันในการเขียนเพลงและก็อยากเรียกว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อภาษาไทย
อืม จริง ๆ การประพันธ์คำร้องหรือแต่งเพลง อย่างเงี้ย มัน ความยากง่ายมัน มันขนาดไหนครับครูครับ
คือโดยเฉพาะกับเพลงลูกทุ่งนะครับ เรานอกจาก อิงภาษาไทยเป็นหลักแล้วนี่เรายังได้อิงฉันทลักษณ์
อืม ค่ะ
ของการ เขียนกลอน
อืม
โดยเฉพาะกลอนแปดเป็นหลักนะครับ
อืม
อืม
ถามว่าความยากง่ายอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้แหละฮะอยู่ตรงว่าเราจะเอาคำซึ่งเป็นคำสื่อสารแบบปกติมาอยู่ในโครงกลอนอย่างไร
อืม อืม
และก็จะนำเรื่องใดมานำเสนอและที่สำคัญก็คือว่าคำคำนั้นเนี่ยนอกจากจะให้ถูกแล้วเนี่ยจะให้เพราะได้อย่างไร
อืม
ก็มีความยากอยู่ตรงนี้ในการเขียนเพลงครับ
เพลงที่อยู่มากมายตอนนี้แล้วก็หลากหลายเนื้อหาเรื่องราวเหมือนกันจริงๆกับการทำให้มันถูกต้องตามหลักภาษาไทยแล้วมันยากไหม
อีอีก็อินเสร็จแล้ว
คือว่ายากอยู่ตรงนี้แหละฮะยากอยู่ตรงนี้แล้วก็โดยโดยเฉพาะตัวครูเองก็ไม่ว่าจะเป็นการพูดผ่านรายการทีวีต่างๆหรือผ่านงานเขียนของตัวเอง ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ ให้สร้างผลงานโดยโดยเคารพภาษาไทย
อืม
เราก็จะได้เห็นว่าในความเป็นชาติเนี่ยภาษามันเป็นส่วนหนึ่งของชาติ
อืม
การรักษาชาติมันยากมากเลยโดยเฉพาะในในห่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดที่มีภาวะสงครามชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งนั่นก็เป็นการรักษาชาติ
อืม
ในเชิงภูมิศาสตร์
ค่ะ
คือรักษาผืนแผ่นดิน ก็จะเห็นว่ามันยากแค่ไหน ต้องเสียเลือดเสียเนื้อถึงรักษาคำความเป็นชาติไว้ได้นั่นคือชาติในนามของ ภูมิศาสตร์นะ
เออ
แต่การรักษาชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือการรักษาภาษาไทยไว้
เออ
เพราะภาษาไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นชาติเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเห็นความยากในการรักษาชาติเชิงภูมิศาสตร์ เราก็จะยิ่งต้องมีสำนึกในการรักษาชาติ
อืม
ในทางภาษาในทางวัฒนธรรมไปพร้อมๆกันด้วย
เลยทำให้ทุกเพลงของครูมันกินใจทุกคนไปหมดเลย
ครูเองก็ตั้งใจแบบนั้น
อืม
ตั้งใจแบบนั้นแล้วก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์ รวมไปถึงเพื่อนพ้องลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ตั้งใจแบบนั้นกันนะครับสำคัญว่าในแต่ละปีเพลงของใครจะได้รับโอกาสนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่โดยหน้าที่แล้วทุกคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นหนี้บุญคุณภาษาไทยทั้งสิ้นในการที่จะนำมาใช้ในการเขียนเพลงครับ
อืม อืมการออกเสียง ถ้า อาจารย์มองไงครับในฐานะและนักแต่งเพลงแต่ตอนนี้ภาษาไทยมันดิ้นไปดิ้นมามันจะมีผลต่อการแต่งเพลงเพื่อคงความเอกลักษณ์ความเป็นไทยไหมครับ
ครูแยกออกในโดยส่วนตัวนะครูแยกออกเป็นสองส่วนคือถ้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเรายากที่จะยับยั้งเราเราพร้อมจะปรับพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เรารักษาไว้ได้ก็คือการการรักษาขนบ หรือว่าหลักการของภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นการเขียน หรือแม้กระทั่งการออกเสียง
อืม
ไม่ว่าจะนำมาใช้ในการอ่านการร้องก็ตามถ้าเราสามารถคงสองอย่างนี้ไว้ได้เนี่ยเราก็ยังรักษาความเป็นไทยไว้ได้อยู่ แต่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบเราอาจจะไม่สามารถ
อืม
ยับยั้งได้เพราะก็ต้องปรับไปตามยุคสมัยอันนั้นเราเข้าใจ
อืมอืม
แต่เราสามารถออกเสียงเป็นภาษาไทยได้
อืมอย่างเวลานักแต่งเพลงใหม่ๆมาขอเคล็ดลับครูครูอยากจะแนะนำอะไรเขาหรือฝากฝังอะไรเพื่อให้สืบทอดต่อไป
จริงๆ เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่เก่งมาก <laughs> ครูครูมีความรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้จากลูกหลานมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่เราอยากฝากเขาต่างหาก อยากให้เขาทำในนามของความเป็นไทย โดยเฉพาะการแสดงออกหรือว่าการรักษาความถูกต้องในการ ใช้ภาษาไทย
ค่ะ
ถ้าลูกหลานรุ่นใหม่สามารถใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเนี่ยเราจะสามารถนำไปบรรจุในเพลงทุกประเภทได้ เพลงทุกประเภทเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่การออกเสียงหรือว่าการใช้ภาษาไทยเนี่ยอยากให้คงอยู่เพราะนี่คือส่วนหนึ่งในการรักษาความเป็นชาติ
ครูก็อยากอยากจะแบบอนุรักษ์ไปตลอดเลยจนกว่าแบบ ไปเลย
ครูว่าอย่างอย่างถ้าพระราชดำรัสของในหลวงในวันที่พระองค์ไป ในวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเมื่อปีศูนย์ห้า ท่านก็ย้ำเรื่องนี้นะ ก็ย้ำเรื่องนี้
อืม
การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเนี่ยเราเราถูกวางหลักการไว้แล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนพศแค่ไหนเรารักษามันไว้ได้ แต่รูปแบบของดนตรีรูปแบบของเพลงมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยใช่ไหมแต่การออกเสียงภาษาไทยการใช้ภาษาไทยยังยังต้องช่วยกันดูแล
อืมอ่ะครูคะอีกหนึ่งเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้ไทยกัมพูชา
อ่ะ
ก่อนหน้านี้โหดร้ายมากเป็นยังไงบ้างในฐานะที่แบบ
เราก็มีส่วน
คนเมืองครัว
ช่วยเหลืออะไรเยอะเหมือนกันฮะ
คือว่าหัวใจไทยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็เราเข้าใจถึงความเหนื่อยยากความเสียสละแล้วก็โดยเฉพาะ ครอบครัวที่
อืม
ลูกหลานไปทำหน้าที่แทนพวกเรา
ค่ะ
ในนามนักรบไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามตั้งแต่ชั้นผู้น้อยถึงชั้นผู้ใหญ่ ลำบากทุกคนเสี่ยงทุกคนและท่านหนักหนากว่าเรามากบางคนก็บาดเจ็บบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตเรา ในนามคนไทยเรารู้สึกแบบเดียวกันเราเจ็บปวดแบบเดียวกันแต่สิ่งที่เราจะ
ค่ะ
ทำได้ก็คือช่วยกันแสดงออก
อืม
อืม
แสดงออกทั้งในแง่ของการร่วม แรงร่วมใจในเรื่องปัจจัยไปศูนย์พักพิงต่างๆหรือช่วยเหลือเกื้อกูลตามโอกาสแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือการให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ผ่านสื่อที่เรามี
อืม
อย่างพวกครูเองก็พยายามสร้างเพลงถ้าทำได้ก็ทำ
อืม
ครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องว่าในวันที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยใครทำอะไรได้ก็ทำ
ค่ะ
ในลักษณะที่เป็นบวกให้กัน
อืมครูส่งอะไรไปด้วยนะคะครูส่งสลาบองสลาครูสลาอะไรนะสลาแจ่ว
นะครับ ครูก็
ทางครอบครัว
ทั้งทั้งสิ่งของครับทั้งทั้งทั้งปัจจัยที่เป็นตังเป็นเงินด้วยแล้วก็สิ่งของด้วยแล้วก็
อา ค่ะ อืม
ในเรื่องของเพลง
ค่ะ
ก็ก็แต่งเพลงด้วย แล้วก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับร่วมแสดงออกนะครับศิลปิน
อืม อืม
บางทีแต่งขึ้นมาใหม่ก็ได้หรือเอาเพลงเก่ามาร้องใหม่ก็ได้ซึ่งมีเพลงครูบาอาจารย์ทำไว้
เออ
อย่างตอนนี้ก็คือคุณครูเริ่มแต่งแล้วหรือว่ามีมีได้แต่งให้ทหารกล้าแล้ว
ก็เยอะ ได้แต่งไปแล้วฮะแต่งไปแล้ว
อ๋อ
ให้ ลูกศิษย์ที่ที่ว่าที่เรียกกันได้เร็วที่สุดมาทำแล้วก็อย่างมีตั๊ดชนะชัยกับดำดัสกร
อืม
อืม
ร้องไปแล้วแล้วก็มีหนิงหนิงคำพนาง
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังจะอยากเชิญชวนอีกหลายๆคนมา
อย่างเนื้อหา
มีชื่อเพลง
ช่วยกัน
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
เออ
ที่ต่อยไป แรกนี่ก็จะเป็น <coughs> เป็นเพลงแชทใจจากชายแดนพูดถึงทหารที่ที่ส่งข่าวมาบอกทางบ้านว่าอย่าได้เป็นห่วงจะไปต่อสู้
อืม
อืม
นะครับอันนี้เป็นหมอลำ
อืม
ดำดัสกรกับตั๊ดชนะชัยแล้วก็จะมีหนิงหนิงคำพนางก็คือเสิร์ฟแรงใจสู่ชายแดน
ครับ
อันนี้ก็ในนามผู้หญิงว่าถ้าเราไปไม่ได้ก็ส่งใจไปช่วยกัน
จะจะจะมีทั้งหมดกี่เพลงครับครูเพื่อทหาร
อืม
ครูยังมีไปเรื่อยๆ
มีไปเรื่อยๆเลยเหรอครับ
ครูยังมีไปเรื่อยๆเพราะว่าครูไม่ได้คาดหวังความดังครับ
แป๊บนึงครับแป๊บ
ครับผม
แป๊บหนึ่งครับ
นึงครับ
อ่า
รอแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้วครับ
อ่ะครูสลาต่อเลยครับผม
ครับผม ไม่ไม่ได้คาดหวังความดัง
อืม
แต่เราเราคาดหวังว่าเราทำอะไรได้ และอยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับศิลปินไม่ว่าจะเป็นนักร้องผู้ประพันธ์เพลงหรือนักดนตรีมาช่วยกัน
ค่ะ
อย่าได้กังวลว่ามันจะดังหรือไม่ดังขอให้เราได้เป็นอีกหนึ่งพลังในการส่งใจไปให้ ผู้เสียสละของเรา
ก็คือเป็นการให้กำลังใจก็และก็เยียวยาคนที่อยู่ชายแดน
ได้ครับใช่ครับเราจะช่วยกันทำโดยไม่รีรอเพราะว่าเขาหนักกว่าเรามาก
ในส่วนกำลังใจของคนในพื้นที่ล่ะครับ
ลำบากกว่าเรามาก
อ่า ครู ครูครับ เพราะว่าเหมือนกับเราก็เป็นคนในพื้นที่ละแวกนั้นด้วย อะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมว่าอันนี้ยิ่งน่าเห็นใจครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ยิ่งน่าเห็นใจที่ ที่ดีด้วยก็คือว่าการหยุดยิงเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันทำให้พี่น้องซึ่งคือไทยเราน่ะชายแดนเรามันมันเป็นหมู่บ้านมันเป็นบ้านเมืองหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลากระทบเนี่ยเราเราต้องพลัดถิ่น
ค่ะ
มามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับซึ่งก็น่าเห็นใจแต่ว่าพอหยุดยิงมันก็จะคลี่คลายในส่วนนี้ได้แต่คลี่คลายยังไงการเยียวยาหรือการดูแลถ้าทำได้ในส่วนของพวกเราที่เป็นชาวบ้านก็คือช่วยกัน
ครับ
นะครับมีมีเงินก็โอนไปมีสิ่งของก็ไปสมทบกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยครับไปไปดูแลกันครับผม
อ่ะอ่ะไป
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมา insert อีกทีหนึ่งอ่ะไปไปก่อนไปก่อน อ่ะเราเอาไมค์หลบก่อนนะ
เราจะอินเสิร์ตเราจะ
มีใคร
กูว่าใช่
พลพลจะเข้า
ใช่นี่ไงเฮียแล้ว
โอ้
เอาไหม